แต่ก่อนอื่นจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเด็นเรื่องชายแดนครับไทยกัมพูชา
ครับ
อย่างที่เราทราบกันเหตุปะทะกันเมื่อ2วันที่แล้วเมื่อวานนี้สถานการณ์เหมือนจะคลี่คลายลงเพราะว่าผบ.ทบ.ของไทยแล้วก็กัมพูชานัดประชุมหารือกันช่วงบ่ายๆเย็นๆเมื่อวานนี้จนสุดท้ายเราก็นำเสนอในเข้มข่าวค่ำเราไปครับว่าได้ข้อตกลงสรุปมา3ข้อ หลักใหญ่ใจความก็คือต่างคนต่างถอย สงบนิ่งแล้วก็รอไปคุยกันในเวที JBC อีกทีหนึ่ง ก็เหมือนจะโอเคฮะแต่ปรากฏว่าพอออกข่าวไปเท่านั้นแหละทางฝากกัมพูชาเขาก็เสนอข่าวเหมือนกัน และที่ฮือฮาคือสมเด็จฮุนเซนก็ได้เผยแพร่แถลงการอย่างเป็นทางการของกัมพูชาออกมา ของเขามี4ข้อ เรามี3แต่เขามี4ไอ้3ข้อก่อนหน้าก็คล้ายกันมีรายละเอียดที่ลงดีเทลแตกต่างกันไปบ้างแต่ข้อ4นี่แหละที่มันเป็นประเด็นฮะเพราะว่ามันกลายเป็นว่าเนื้อหาสาระเนี่ยเขากลับบอกว่าเขา จะต้อง นะอยู่ที่ตรงนั้นไม่ถอนกำลังหรือวางกำลังโดยไม่ติดอาวุธ
อันนี้ที่เพิ่มมาใช่ไหม
เพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่กัมพูชาครอบครองมานะครับตั้งแต่ก่อนจะกำหนดเขตแดนปี 43 ซะด้วยซ้ำมันเลยเป็นประเด็นสิฮะ เรียกได้ว่าข้อตกลง3ข้อของเราของเขามา4ข้อมันไม่ตรงกัน ไปไล่เรียงสรุป3ข้อแรกของเราก่อนนะครับเมื่อวานนี้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกของเราได้ไปหารือกับพลเอกเมาโซพันธ์ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชา ในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ที่ปะทะกันที่ช่องบกอุบลราชธานีนะครับได้ข้อสรุปมา3ข้ออันนี้จากฝั่งเรานะ ข้อแรกให้ทั้งสองฝ่ายแก้ปัญหาผ่านคณะกรรมการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC Joint Boundary Committee ที่จะมีการประชุมกันในเดือนมิถุนายนนี้ ข้อ2ให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ในจุดที่เหมาะสมลดการเผชิญหน้าข้อ3ให้รักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศให้ใช้ความอดทนอดกลั้น คือพอออกมาแบบนี้ก็โอเคนี่ข้อตกลงร่วมนี่ ต่างคนเห็นไหมอยู่ในจุดเหมาะสมไม่เผชิญหน้ารักษาความสัมพันธ์แล้วไปคุยกันอย่างจริงๆจังๆในเวที JBC แต่ปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชาครับหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง สมเด็จฮุนเซนโพสต์แถลงการของกัมพูชา มี4ข้อ 1 2 3นี่คล้ายกันแต่เขามีรายละเอียดมากกว่า อย่างข้อแรก ให้ทั้งสองฝ่ายดำเนินการแก้ไขสถานการณ์ผ่านกลไกที่มีอยู่ JBC อันนี้เหมือนของเราแต่ของเขามีเพิ่ม GBC ด้วยก็คือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชาไทย ที่มีทางมหาดไทยของทั้งสองประเทศเนี่ยเป็นเจ้าภาพ และที่สำคัญนะเขายังอ้างอิงบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการรังวัดและกำหนดเขตแดนทางบกระหว่างไทยกัมพูชาปี 43 หรือ MOU ปี 43 เพื่อให้แนวชายแดนไทยทั้งสองประเทศเป็นชายแดนแห่งสันติภาพมิตรภาพความร่วมมือและการพัฒนา ข้อ 3 ทั้งสองฝ่ายจะควบคุมสถานการณ์ตามสภาพเดิมอดทนอดกลั้น และแก้ปัญหาทั้งหมด นะครับผ่านคณะกรรมการ JBC ซึ่งจะประชุมภายใน 2 หรือ 3 สัปดาห์ข้างหน้า เพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่าง 2 ประเทศ ข้อ 3 ฝ่ายกัมพูชาขอให้เคารพในอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดนของกันและกัน และไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาอีกที่มีวันนะที่เป็นวันที่ปะทะกัน ไอ้ข้อ 3 1 2 3 เนี่ยแนวทางคล้ายกับของเรา แต่ของเขาลงรายละเอียดมากกว่าไม่เป็นไร แต่ไอ้ข้อ 4 เนี่ยแหละฮะที่เป็นประเด็น เพราะเขาบอกว่าฝ่ายกัมพูชาจะไม่ถอนกำลัง หรือวางกำลังโดยไม่ติดอาวุธ ณจุดที่เกิดการปะทะกัน เพราะบริเวณดังกล่าวฝ่ายกัมพูชาครอบครองมาตั้งแต่ก่อนลงนาม MOU ปี 43 เนี่ยแหละฮะข้อ 4 เขาบอกว่าเขาจะอยู่ที่จุดเดิมเขาไม่ถอยฮะ แล้วถ้าเขาอยู่เขาจะมีอาวุธด้วย จะไม่อยู่โดยไม่ติดอาวุธ ทีนี้มันเลยเป็นประเด็นฮะว่าเอ้ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ทีนี้ครับพี่เล็กวาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารท่านเกาะติดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ พี่เล็กเนี่ย
คือมันเหมือนจะมีการ
มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้
ข้างกันโดย
โดยพูดคุยบอกว่าการพูดคุยระหว่างผบ.
คืออย่างที่เราคุยกันอย่างกรณีคุณพีรพันธ์
ทบ.สองชาติ จะเห็นได้ว่าการแถลงของ
เริ่มปรากฏความงงว่าตกลง
โฆษกกองทัพบก
ใครเป็นพวกใครใคร
ก็จะเป็นการแถลงแบบไทย
เปลี่ยนไปยังไงเพราะเหตุผลอะไร
ก็คือทำให้เห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ได้พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในสิ่งที่ตกลงกันไม่ได้ และฝ่ายกัมพูชาไม่ยินยอม นั่นคือการไม่ยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่ปะทะช่องบก โดยยึดแนวต้นพญาสัตบรรณหรือว่าต้นตีนเป็ด ซึ่งบริเวณนี้ถือเป็นเขตแดนประเทศ ไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน ก็คือพี่เล็กบอกนี่คือของไทยฮะ แต่ทางผบ.ทบ.กัมพูชายืนยันหนักแน่นในที่ประชุม ว่าพื้นที่ตรงนั้นทหารกัมพูชาเขาอยู่มาก่อนปี 43 เพราะฉะนั้นกัมพูชาจะไม่ถอนกำลังออกจากตรงนั้น ซึ่งเรื่องนี้ คือคุยกันในที่ประชุม แต่ไม่มีการพูดในการแถลงของฝั่งไทย ขณะที่ฝั่งกัมพูชาเผยแพร่แถลงการในสื่อ ในเพจของรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกเตียเซยฮาและเพจของสมเด็จฮุนเซน ก็จะเห็นว่ารูปแบบการแถลงของเขามีเอกสารหัวกระดาษเห็นไหมฮะอย่างเป็นทางการแบบนี้ และมีการเตรียมการเป็นการสะท้อนว่าการมาเจรจาครั้งนี้ของกัมพูชาไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้มาเพราะว่ารู้สึกเสียเปรียบแต่มาเพราะว่าฟังดีๆฮะเราก้าวขาเข้าไปในแผนของเขาแล้ว ลองฟังพี่เล็กดูฮะ
และก็ดูมีการเตรียมการ ดังนั้นเป็นการสะท้อนว่าการมาเจรจาครั้งนี้ของกัมพูชาไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเพราะว่ารู้สึกเสียเปรียบแต่มาเพราะว่าเราก้าวขาเข้าไปในแผนของเขา1ก้าวแล้วทั้งที่ฝ่ายไทยถือว่าเป็นฝ่ายได้เปรียบเพราะฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายขอเจรจาก่อนราวกับว่า ฝ่ายกัมพูชารอวันนี้มานานหลังจากที่ได้มีการยั่วยุมีการลุกล้ำได้ปฏิบัติการหลายๆอย่างเพื่อต้องการให้เกิดวันนี้และนำมาสู่โต๊ะเจรจา
พี่เล็กวัฒนายังบอกอีกนะครับว่าในที่ประชุมก็ไม่ได้มีบรรยากาศความขัดแย้งอะไรฮะหรือว่าทะเลาะกันตามสไตล์ทหารไทยอาจจะไม่อยากให้ทะเลาะเพราะระดับผู้บังคับบัญชามีนโยบายมาว่ายังไม่ต้องคุยเรื่องดินแดนเพราะเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องและจะไม่จบ ซึ่งฝ่ายไทยจะเตรียมข้อมูลเรื่องนี้ไว้ต่อสู้ในเวที RBC แล้วก็ JBC ก็คือ คุยเมื่อวานเน้นเรื่องของจุดปะทะ เฉพาะสถานการณ์ตรงนั้นไอ้เรื่องดินแดนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นอกจากนี้พี่เล็กยังเปิดเผยการรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยของทหารกัมพูชา ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เผาศาลาตรีมุขที่ช่องบก แล้วทหารกัมพูชาเสริมกำลังขึ้นมา ก่อนจะมีการตัดต้นไม้ขวางทางไม่ให้ทหารไทยเข้าไปในพื้นที่ อันนี้เป็นสัญญาณแรกแล้วของการยึดพื้นที่ และไม่ได้อยู่แค่นั้น มีการล่วงเข้ามาโดยการขุดคูเล็ต มีการเอารถแทรกเตอร์มาขุดไม่ได้ขุดด้วยมือเพราะว่าทหารไทยจะตรวจพบทหารเขมรก็เข้ามาในพื้นที่นานแล้ว
และเนื่องจากบริเวณนั้นเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่รอยต่อ3ประเทศ ทหารไทยเราก็คาดไม่ถึงนะว่าเขมรเนี่ยมีแผนที่จะมายึดพื้นที่ ก็คิดว่าทหารเขมรก็น่าจะอยู่แค่นั้น และต่อมาทหารเขมรก็เริ่มเข้ามาขุดคูเลตสร้างเป็นฐานที่มั่นทางทหาร และต้องบอกว่าการขุดคูเลตในจุดนี้เขมร เอารถขุดเอารถแทรกเตอร์เข้ามาเลย ไม่ใช่เป็นการขุดด้วยมือเหมือนจุดอื่น เพราะว่าจากแนวศาลาตรีมุขเข้ามาเนี่ยทหารเขมร ยึดพื้นที่ไว้ทั้งหมด และก็ไม่มีทหารไทยเนี่ยมาแสดงปฏิกิริยาใดในช่วงแรก เพราะกว่าที่ฝ่ายไทยจะตรวจพบทหารเขมรเนี่ยก็เข้ามาอยู่น่าจะเกือบเดือนแล้ว
เนี่ยไม่ได้ขุดมือเอาแทรกเตอร์มาขุด และกว่าจะเห็นก็คือเขามาก่อนหน้าเป็นเดือนแล้วนะครับ เห็นมาคูเล็ตก็ยาวเลยกินมายังดินแดนประเทศไทยด้วย พี่เล็กยังบอกนะครับว่าจุดปะทะเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่บอกว่าเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ก็คือเป็นพื้นที่ที่ไทยก็ว่าของไทยกัมพูชาก็ว่าของกัมพูชาเนี่ยพี่เล็กบอกว่าความจริงแล้วจริงๆตรงนั้นมันดินแดนประเทศไทยด้วยซ้ำ ที่กัมพูชาเนี่ยรุกล้ำเข้ามาถึง150 เมตร และหลังเกิดการปะทะผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายสั่งให้หยุดยิงแล้วก็ถอยออกมา จนกระทั่งเช้าเมื่อวาน 29 พฤษภา ก่อนจะมีการพูดคุยของผบ.ทบ. สองฝ่าย พบว่าทหารกัมพูชานะครับมีการยิงปืนมาประมาณ 20 นัดจากแนวต้นพญาสัตบรรณมาทางฝั่งไทย แต่ทหารไทยได้รับคำสั่งให้หยุดยิงและห้ามไม่ให้ยิง จึงไม่ได้ยิงตอบโต้ คาดว่าทหารกัมพูชายิงเพื่อเช็คว่าทหารไทยถอยกลับไปแล้วหรือยัง จากปัญหาที่เกิดขึ้นครับ พี่เล็กวาสนาบอกว่าต้องวัดใจรัฐบาลที่นำโดยนายกแพทองธารชินวัตรและนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อีกทั้งอดีตนายกทักษิณที่มีความสัมพันธ์อันดีกับผู้นำกัมพูชาว่าจะรักษาอธิปไตย เพราะแถลงการ 4 ข้อของกัมพูชาเป็นการมัดมือชกทหารไทยไม่ให้ขยับ ในเรื่องกำลังพลที่จะเข้ามาโจมตี นะทหารเขมรทั้งที่น่าจะไปประกาศไปเลยว่าเราไม่รุกรานแต่หากทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามาก็ต้องปกป้องอธิปไตย พี่เล็กทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคน คือจริงๆก่อนหน้าพี่เล็กเนี่ยก็มีโพสต์ใน Facebook ของตัวเองนะฮะบอกว่าไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็น เล่ห์เหลี่ยมนะครับอะไรหรือไม่จากทางฝั่งของกัมพูชาเขา เพราะว่าไอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับมันจะมีการเตรียมการมาหรือเปล่า นะแล้วมาปุ๊บแล้วในวันเจรจาพูดคุยผบ.ทบ.เมื่อวานเนี่ยคือมันคุยหลายประเด็นมาก กัมพูชาเขาก็ยกแนวไอ้ต้นพญาสัตบรรณเนี่ยเขาก็พยายามบอกว่าเขาอยู่มานานแล้วคือพอมันโต้กันเป็น10ประเด็นเนี่ยเราดันไม่ได้โต้กลับในประเด็นนี้ คราวพอเราไม่ได้โต้กลับในที่ประชุมกัมพูชาเหมาเลยเหมือนเราไม่แย้งไงพอไม่แย้งปุ๊บเขาก็โผล่ข้อ4นี่ออกมา ว่าเนี่ยเราไม่อยู่อ่ะเราจะอยู่และอยู่แบบมีอาวุธด้วยเพราะว่าเราอยู่มาก่อน MOU 44 เพราะเขาพูดในที่ประชุมเมื่อวานและเราไม่แย้ง เนี่ยฮะ
เราก็เลยมี3ข้อ
เราเลยมี3ข้อซึ่งก็ไม่รู้นะว่าเราคงไม่คิดหรอกฮะว่าเขาจะโผล่ข้อ4ออกมา เหมือนกับพี่เล็กมองว่านี่คือการเพลี่ยงพล้ำหรือเป็นเล่ห์เหลี่ยมของทางฝั่งนั้นหรือไม่
เหมือนเราก็พูดเท่าที่เราคิดว่าตกลงกันได้
นะครับ ครับ
อะไรที่ยังตกลงกันไม่ได้ก็เลยไม่ได้มีข้ออื่นๆเพิ่มเติม
เพราะจุดยืนเราไม่ได้คุยเรื่องดินแดนไงฮะเราไปคุยเรื่องสงบศึกไอเหตุปะทะกันที่เกิดขึ้นณจุดนั้น
แต่เขาดันมาเพิ่มของเขาในภายหลังนะฮะเพราะฉะนั้นในมุมมองของอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเสแมวนะครับท่านภราดรพัฒนถาบุตรก็คล้ายๆกันก็บอกว่าต้องระวังนะ บอกว่านี่เห็นไหมตั้งแต่ปราสาทตาเมืองธมแล้วมาถึงช่องบกเนี่ย ระวังว่าเขาจะเอาไปเป็นหลักฐานเวลาขึ้นศาลโลกกันไหมปราสาทพระวิหารก็จะมีหลักฐานต่างๆที่กัมพูชาเนี่ย ก็พยายามจะหยิบยกเอาไปเห็นไหมสถานการณ์แบบนี้อ้าวเขาเคยเข้ามาตรงนี้แล้วเคยเข้ามาขุดแล้ว
หรืออย่างสมมุติเหตุการณ์ไอ้ที่แถลงการเนี่ยเอาก็ในที่ประชุมเราพูดไทยก็ไม่ได้แย้งไง
ก็ไม่ได้แย้ง
แล้วเราก็เลยออกแถลงการออกมาไง
พวกนี้แหละเสแมวบอกเขาจะเอาไปเป็นหลักฐานหรือเปล่าเวลาขึ้นศาลโลกเขาจะอ้างอิงไงเพิ่มน้ำหนักนะฮะให้เขาเนี่ยเรียกว่าต่อสู้ในคดีความในศาลโลกให้ได้โดยล่าสุดนะฮะความเห็นจากทางอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.พลโทภราดรพัฒนถาบุตร ก็บอกนะครับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกัมพูชาล่าสุดที่ช่องบกเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุปะทะกันตอนนี้เราต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือ การที่มีการมาขุดพื้นที่ต่างๆ เนื่องจากการจะขุดพื้นที่ไหน ต้องทำในพื้นที่ตัวเอง และแบบนี้ท่านบอกเกรงว่าเดี๋ยวจะซ้ำรอยปราสาทพระวิหารนะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปราสาทตาเมืองธมหรือมาถึงช่องบกดูแล้วเป็นเกมของกัมพูชาทั้งสิ้น ตอนนี้ทำเพื่อให้มีหลักฐานเอาไปอ้างอิงกับศาลโลกได้เสแมวก็บอกเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะมาอ้างว่าเขาไม่รู้แผนที่พื้นที่อ้างสิทธิ์ต่างๆเพราะจริงๆเรื่องเหล่านี้มันต้องรับรู้กันทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพอมันมีการสูญเสียชีวิตจากทางฝั่งเขาเนี่ย อันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่ามันทำให้สถานการณ์เนี่ยไม่สู้ดีเท่าไหร่นักนะฮะเอาลองฟังตรงนี้ก่อนครับ
มันรับรู้ทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว
ไหนคือพื้นที่ที่เรา
เพียงแต่ตรงเนี้ยบางครั้งพอมันเผชิญหน้ากัน ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ดี ความอดกลั้นไม่ดีเนี่ยไอ้คนปฏิบัติทางยุทธวิธีมันมีปัญหาได้นะไอ้ทางทหารเนี่ยบางทีมัน เล่นเอาเถิดกัน แสดงบท บางทีมันคุมอารมณ์ไม่อยู่ มันก็เกิดปัญหาได้ แม้กระทั่งตอนเนี้ยพอเกิดปัญหาทุกทีเนี่ยมันมีมาก่อนทีแล้วนะ แต่มันไม่เกิดการยิง ไม่เกิดการปะทะสิ่งที่เราต้องระมัดระวังที่สุดนะ เพราะมันจะเป็นเรียกว่าประจักษ์พยานหลักฐานในอนาคต ที่จะขุดมาได้ว่า เอ้ยเนี่ยมันพื้นที่ผมไง
ผมยังขุดได้เลย
ผมยังขุดมาได้เลย เหมือนที่เราเคยมีประวัติศาสตร์และเสียเขาพระวิหารน่ะในเรื่องกรณีแค่เป็นเรื่องชักธงชาติอ่ะ เพราะว่าในทางกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันมีการสิทธิ์มาอ้างอิงเชิงประวัติศาสตร์ได้ ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทำล้อเล่น มันมีทางเทคนิคได้ ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังรีบตัดไฟแต่ต้นลมเนี่ยที่จะต้องรีบไปพูดคุยกัน แล้วก็จากนั้นถอยไปและอีกหน่อยเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับพื้นที่ให้สู่ปกติ
เพราะฉะนั้นท่านพลโทภราดรก็บอกว่าถ้าหากดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่แม่ทัพกัมพูชาพาชาวบ้านขึ้นไปร้องเพลงที่ปราสาทตาเมืองธมยาวมาถึงเหตุการณ์ปะทะกันที่ช่องบกครั้งนี้ แล้วเป็นพื้นที่ทางจุดยุทธศาสตร์ทั้งสิ้นเนี่ยอันนี้น่าสนใจครับแล้วเอกสารล่าสุดก็ออกมาอีกเพิ่มข้อ 4 จากทางฝั่งกัมพูชา ซึ่งเพิ่มมากกว่าของไทยอันนี้ท่านก็เลยบอกต้องจับตาความเคลื่อนไหวของกัมพูชาอย่างใกล้ชิดครับ
ซึ่งมันแปลกนะแต่ตอนที่เราไปคลี่คลายสถานการณ์เนี่ยคนมาคุยกันเนี่ยได้ข้อตกลงเนี่ยจริงๆระดับผู้บัญชาการทหารบกเลยนะ
ครับ
ของทั้งสองประเทศจริงไหมได้ข้อยุติ3ข้อแน่นอนอ้าวแต่พอมาแถลงข่าวฝ่ายกัมพูชาโผล่ข้อ4มาจากท่านฮุนเซนที่เรากล่าวไปแล้วสั้นต้นอ้าว มันก็เลยอะไรกันวะ เนี่ยฉะนั้นมันต้องตั้งคำถามนะเพราะไอ้ข้อ4ที่ โผล่ขึ้นมามันไม่ใช่ระดับพื้นที่เอามาเพิ่มนะมันเป็นระดับอดีตผู้นำสูงสุดของเขานะ
สมเด็จฮุนเซน
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีบทบาทอยู่
เป็นเจตจำนงอะไรถ้าตีความ
นี่ไงไปเจตจำนงเนี่ยเพราะสไตล์ของกัมพูชาที่เราบอกมาคนของเขาเนี่ยมันมีความแบบรักชาติสูงชาตินิยมสูง
ที่ใส่ข้อ 4มา ครับ
เขาก็ต้องเอาประเด็นเนี่ยเป็นการเมืองภายในของเขามาที่พี่บอกต้องมองระดับยุทธศาสตร์เขาเอาตัวเนี้ยใส่ในประเด็นไว้
เพราะฉะนั้นเสแมวก็เตือนเหมือนกันนะแต่วันนี้ต้องตามไปฟังคุณทักษิณชินวัตรนะฮะที่ไปงานที่เนชั่นเนี่ยโดนถามเรื่องนี้ด้วยโดยเฉพาะการที่มันมีข้อ
ครับ
4 เพิ่มมาจากทางฝั่งกัมพูชาปรากฏวันนี้คุณทักษิณบอกเลยอ๋อคุยกันแล้ว จบแล้วเคลียร์แล้ว
อืม
นะครับที่บอก จะมีการปักหลักกำลังไม่มีฮะเขาถอยหมดแล้ววันนี้คุณทักษิณตอบแบบนี้เลยนะฮะไปดูฮะวันนี้ท่าทีของอดีตนายกทักษิณนะครับให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งที่งานเนชั่นนะครับถึงสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชาหลังเกิดเหตุปะทะนะครับแล้วก็แน่นอนครับด้วยความสนิทสนมความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยวันนี้ปรากฏว่าคุณทักษิณยืนยันนะครับว่า
อืม
ระหว่างผู้ใหญ่สองประเทศแหละความสัมพันธ์เราดีเราคุยกันรู้เรื่อง ทางทหารก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเรื่องดังกล่าวเป็นการกระทบกระทั่งกันในพื้นที่ของทหารชั้นผู้น้อยครับซึ่งวันนี้คุณทักษิณบอกว่ากติกาที่ว่าเขตแดนไม่ชัดเจนไม่มีการปักปันดังนั้นใครจะอ้างสิทธิ์อย่างไรก็ขอให้ถอยไปก่อน หรือว่าวันนี้คุณทักษิณบอกว่าก็ให้มันเป็น no man's land ก็คือไม่มีใครเข้ามาได้ว่าอย่างนั้นไม่มีใครเข้ามาครอบครองใช้สิทธิ์จะได้ไม่กระทบกระทั่งกันเพราะว่าการปักปันแดนของแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยบางทีมันต้องใช้เวลานานเป็นพันปีกว่าจะคุยกันจบนะฮะบริเวณดังกล่าวก็ไม่มีอะไรเป็นพื้นที่ป่าเท่านั้น ส่วนได้มีการพูดคุยอะไรกับทางสมเด็จฮุนเซนไหมนะฮะคุณทักษิณบอกว่าสองรัฐบาลเรามีการคุยกันตลอด ส่วนคุณทักษิณคุยอะไรเป็นการส่วนตัวกับสมเด็จฮุนเซนบ้างหรือไม่คุณทักษิณบอกว่าตนกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยคุยกันเป็นประจำอยู่แล้วเพียงแต่ตอนนี้ขอทุกฝ่ายอย่าไปเติมเชื้อไฟให้เกิดการกระทบกระทั่งกันบริเวณชายแดนหรือที่จะเกิดเหตุยิงกันก็วันนี้ใช้คำว่าขอให้เปลี่ยนกลายเป็นมาเตะตะกร้อร่วมกันแทนครับ
น่าจะเคลียร์กันจบละเพราะเนื่องจากว่าผู้ใหญ่ทั้งสองประเทศ มีความสัมพันธ์ที่ดีคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็ทางทหารก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นี่มันเป็นเรื่องกระทบกระทั่งในพื้นที่ของทหารชั้นผู้น้อย ก็ กติกามันคือว่าเขตแดนที่ไม่ชัดเจนไม่มีการปักปัน ใครเคลมยังไงเนี่ยก็ให้ถอยออกไปเป็น no man land ซะ ไม่ต้องมีคนอยู่ มันก็จะไม่มีอะไร ไปกระทบกระทั่งกัน ผมกับท่านฮุนเซนคุยกันประจำอยู่แล้วก็เพียงแต่ก็ทุกฝ่าย ก็ถือว่าต้อง อย่าไป เติมเชื้อ คือมันเป็นเรื่องของกระทบกระทั่งของที่ชายแดน ก็เปลี่ยนแต่นี่มันจะยิงกันเปลี่ยนมันมาเตะตะกร้อด้วยกันตอนเย็นก็หมดเรื่อง
คือจริงๆฝั่งเราก็เข้าใจแบบเนี้ยแต่เรางงตรงที่ว่าเขาเนี่ยแหละอยู่ๆมาออกแถลงการณ์แบบเนี้ย นะซึ่งไม่รู้ยังไงเพราะพอออกมาก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเขาจะทำตามที่เขาบอกหรือเปล่าก็คือจะปักหลักแต่คุณทักษิณยืนยันว่าเขาออกไปแล้ว
เขาบอกว่าเอ้ยแต่ว่าคุณทักษิณก่อนหน้านี้เห็นกัมพูชาก็ส่งกำลังมาใช่ไหมเขาส่งกำลังมาตรึงชายแดนต่อเนื่องคุณทักษิณก็บอกไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วถอนกำลังหมดแล้วยืนยันว่าไม่มีครับส่วนเงื่อนไขข้อตกลงระหว่างกองทัพไทยกัมพูชาที่อาจจะยังไม่ตรงกันเนี่ยคุณทักษิณก็บอกว่าก็จะดีขึ้นบางครั้งก็คนละทีแต่หลักการคือไม่มีการเพิ่มความตึงเครียดก็ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็พยายามสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ว่าสองประเทศเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่ควรมีความขัดแย้ง
ครับ
ส่วนประเด็นที่สมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะครับมีการโพสต์ Facebook นะครับหยิบยกประเด็นเพิ่มเติมมามากกว่าของเราคุณทักษิณบอกว่ายังไม่ได้อ่าน คุณทักษิณบอกว่ากรณีอีกหนึ่งกรณีที่ถูกพูดถึงอันนี้ก็ข้ามไปทางฝั่งของเมียนมาแล้วนะฮะจากเหตุการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันก็มีประเด็นที่คุณทักษิณเองเนี่ยไปพูดที่เวทีปปส.วันก่อนแล้วก็บอกว่าแหล่งผลิต หลักๆใหญ่ๆที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คือที่ว้าแดงของทางฝั่งเมียนมาเนี่ยนะครับก็ต้องเข้าไปจัดการที่ว้าแดงให้ได้แล้วล่าสุดโฆษกว้าแดงเขาเลยออกมาตอบโต้คุณทักษิณว่าว้าแดงชาวว้าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการผลิตยาเสพติดท้าให้เปิดหลักฐานมาเลยปรากฏวันนี้คุณทักษิณก็โต้กลับฮะ คุณทักษิณบอกมีหมดแล้วหลักฐานตนเองถ่ายรูปไว้หมดแล้วเห็นหมดเลยว่าโรงงานอยู่บริเวณใดบ้าง โดยบอกว่าการปราบยาในพื้นที่ว้าแดงเราก็ต้องขอความร่วมมือจากรัฐบาลเมียนมาและจีน ซึ่งจะมีการขอความช่วยเหลือเขาหากช่วยไม่ได้เราก็ต้องดูแลตัวเอง ส่วนกังวลหรือไม่ ที่ล่าสุดเนี่ยในอดีตกลุ่มว้าแดงเคยตั้งค่าหัวนายทักษิณถึง80ล้านบาท คุณทักษิณบอกไม่เป็นอะไรเลยบอกตั้งค่าหัวมาเลยตัวเองมีหลวงพ่อหนังวัดโกยแนบอยู่
อืม
บอกอย่าไปกลัวนะแต่ก็อย่าไปท้าทายก็ขอสบายๆอยู่แบบนี้ฮะเอาลองฟังอีกช่วงครับ
ถ่ายรูปหมดแล้ว เห็นหมดแล้วโรงงานอยู่ไหนบ้าง
กังวลไหมครับในอดีตเคยถูกตั้งค่าหัวถึง80 ล้านบาท
ไม่เป็นไรครับ ให้ตั้งมาเลย ผมประเภทแบบว่า มีหลวงพ่อหนังวัดกุยแนบอยู่
ขออนุญาตไปที่ ครั้งนี้ไม่น่าจะมีอีก
นะ
ครั้งนี้ไม่น่าจะ
ไม่มีอย่าไปกลัว นะอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวแต่ไม่ต้องไปท้าทายสบายสบายอยู่อย่างเงี้ย
มีหลวงพ่อหนังวัดโกยแนบอยู่ นี่ฮะก็ท่าทีคุณทักษิณพูดถึงเรื่องชายแดนทั้งสองประเทศนะครับ
ครับ